สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูเด่น 10 บนชน 3 สูตรนะครับ ก็เป็นสูตรเดิม 1 สูตรนะอีก 2 สูตรนี่ ผมปรับ เปลี่ยนสูตรมาให้ใหม่ 2 สูตรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็สำหรับสูตรที่1นะครับเป็น 10 บนเดินดี7ตัวนะครับสูตรที่1นะครับอันนี้เป็นสูตรที่ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานั้น หลุดนะท่านผู้ชมผมก็เลย ถอดสูตรที่หลุดออกไปพักหมดเลยนะครับยังเหลือสูตรเดิมแค่สูตรเดียวที่ผ่านนะ เรามาดูสูตรที่1กันนะครับ แสน บวก10บนคูณ2บวก10ล่าง บวก5คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1บวก1บวก1บวก3บวก1แล้วก็บวก2นะครับ สูตรนี้นะสถิติก็ประมาณ17งวดนะครับ17งวดยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้นะสถิติเดินดี17งวดยังไม่หลุดนะ ผมใช้สถิติงวดที่ออก044เป็นสถิติงวดแรก เรามาดูนะครับสถิติแล้วค่อยมาคำนวณนะครับ ก็ดูนะท่านผู้ชมเลยครับเดินติดกัน4งวดก็มีนะสูตรนี้นะเนี่ยครับ มาตัวที่2 4งวดติดนะ ก็ถือว่าเดินดีใช้ได้นะครับเนี่ยครับข้ามมาเว้นมา1งวดแล้วก็มาอีกนะ ตัวที่2นะ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่17นะ ผลรางวัลออก2 4 6เราให้เด่นที่8 9 0 1 4 5 7นะครับ ก็ ปรากฏว่าหลัก10นะครับก็คือ4ถือว่าผ่านนะครับ นี่เป็นงวดที่ 17 แล้วนะครับ เดินดีต่อเนื่องยังไม่หลุดนะครับ 17 งวดติดนะ เรามาดูงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ สูตร แสนบวก 10 บนคูณ 2 บวก 10 ล่างบวก 5 คงที่ ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงจริงๆฝนตกนะท่านผู้ชมนะฝนตกติดกัน 2-3 วันแล้วนะอาจจะมีเสียงฝนนะครับ ก็สูตรแสนบวก 10 บนคูณ 2 บวก 10 ล่างบวก 5 คงที่แสนก็คือ 9 10 บนคูณ 2 นะครับ 10 บนก็คือ 4 4 2 เป็น 8 บวก 10 ล่าง 10 ล่างก็คือ 9 บวก 5 คงที่ 9 บวก 5 นะครับได้ 4 9 บวก 8 ได้ 7 7 บวก 4 ได้ 1 นะครับ ก็เด่นตัวแรก 1 นะครับ 1 บวกทีละ 1 แต้มเพิ่มทีละ 1 แต้มนะครับ1 2 3 4 นะครับ แล้วก็บวก 3 นะครับ ได้ 7 7 บวก 1 ได้ 8 8 บวก 2 ได้ 0 ท่านผู้ชมครับ เด่น 10 บนสูตรที่ 1 เด่น 1 2 3 4 7 8 0 1 2 3 4 7 8 0 ขอให้เดินต่อนะท่านผู้ชมนะ ขอให้เขาเดินต่อนะครับ เรามาดูสูตรที่ 2 กันท่านผู้ชมนะ สูตรที่ 2 นะครับ นี่ก็เป็นสูตรที่ผมเปลี่ยนให้ใหม่ แต่ว่าสูตรนี้นะ เป็นเด่น 10 บนเดินดี 6 ตัวนะท่านผู้ชมนะ เดินดี 6 ตัวนะครับ สูตรนะพันบวกร้อยบนคูณ 3 บวกหน่วยบนบวก 9 คงที่ ผลลัพธ์จะเท่าไหร่บวก 1 บวก 2 บวก 1 บวก 3 บวก 2 นะครับ ก็ผมใช้สถิติงวดที่ออก 044 เป็นสถิติงวดแรก เรามาดูสถิติแล้วก็มาคำนวณนะ สูตรนี้ 17 งวดยังไม่หลุดนะครับ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ 17 ผลรางวัลออก 2 4 6 เราให้เด่นที่ 7 8 0 1 4 6 นะครับ หลัก 10 ก็ มาที่ 4 นะ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เรามาดูงวดนี้กันท่านผู้ชมสูตรนะครับพันบวกร้อยบนคูณ3บวกหน่วยบนบวก9คงที่ พันก็คือ9บวกร้อยบนคูณ3ร้อยบนก็คือ2 2 3เป็น6บวกหน่วยบนหน่วยบนก็คือ6บวก9คงที่6บวก9ได้5 6บวก9ได้5 5บวก5ได้0นะ เด่นตัวแรกนะครับเด่น0บวก1ได้1บวก2ได้3บวก1ได้4บวก3ได้7บวก2ได้9 0 1 3 4 7 9นะครับ0 1 3 4 7 9หลัก10บนสูตรที่2นะครับเป็นเด่น6ตัวนะครับเด่น0 1 3 4 7 9ขอให้เดินต่อนะท่านผู้ชมนะขอให้เดินต่อนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่3นะท่านผู้ชมสูตรที่3นี่เป็นสูตรเดิมนะครับสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนะ10บนบวก10ล่างคูณ2บวก101บวก11ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก2บวก1บวก1บวก1บวก2บวก1บวก1นะครับ ก็ท่านผู้ชมสังเกตแต้มที่บวกเพิ่มนี้เป็น7ตัวนะ1 2 3นะครับเพราะฉะนั้นเวลา ผลรวมบวกได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยต้องไปบวก2แต้มก่อนนะท่านผู้ชมนะถึงจะเป็นเด่นตัวแรกนะครับถึงจะเป็นเด่น7ตัวนะ ก็ผมใช้สถิติงวดที่ออก044เป็นสถิติงวดแรกนะครับเรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเป็นงวดที่17ผลรางวัลออก246เราให้เด่นที่7 8 9 0 2 3 4นะครับ ก็หลัก10ก็คือ4ตัวสุดท้ายเลยนะ ผ่านนะครับ17งวดนะ17งวดยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้นะ ทีนี้เรามาดูนะครับสูตร10บนบวก10ล่างคูณ2บวก101บวก11นะครับ10บนก็คือ4บวก10ล่างคูณ2 10ล่างก็คือ9 9 2 18บวก101 101ก็คือ6บวก11 11ก็คือ8 6บวก8ได้4 4บวก8ได้2นะครับ2บวก4นะครับ2บวก4ได้6เอา6ไปบวก2นะท่านผู้ชมนะเอา6ไปบวก2ก็ได้8เด่นตัวแรกเด่น8 8บวกทีละ1แต้มได้9 0 1 1บวก2ได้3 3บวก1ได้4ได้5นะครับ8 9 0 1 3 4 5 8 9 0 1 3 4 5นะ ก็ เด่น10บนสูตรที่3นะท่านผู้ชมเด่น8 9 0 1 3 4 5นะ หวังว่าจะเดินต่อนะท่านผู้ชมนะก็ เดี๋ยวเรามาจับชนกันดูนะท่านผู้ชมผมจะจับชนให้เลยนะครับทั้ง3สูตรนะ เนี่ยครับ10บน3สูตรนะเด่น10บนชน3สูตรนะครับท่านผู้ชมครับสูตรที่1นะ1 2 3 4 7 8 0สูตรที่2 0 1 3 4 7 9 6ตัวนะครับสูตรที่2นี่6ตัว สูตรที่3 8 9 0 1 3 4 5ก็ จับชนกันนะครับ0 0ชน3สูตรนะ เด่นตัวแรก0นะครับ1 1ก็ชน3สูตร 3 0 1 2 2 2นี่ไม่มีนะท่านผู้ชม2 2มีแค่สูตรเดียวนะ3 1 2 3 3นี่3สูตร4 1 2 3 4ก็3สูตร5มีไหม5ชนแค่สูตรเดียว6 6ไม่มีเลยนะท่านผู้ชม6ไม่มีเลยนะ7 7นี้2สูตรนะครับ1 2นะ8 8ก็2สูตรผมจะไม่นำมาใช้นะครับชน2สูตรนี้นะ9 9ก็2สูตรนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม10บนชน3สูตรนะชน0 1 3 4นะ ผมจะใช้ แค่4ตัวนี้เท่านั้นเด่น10บนนะท่านผู้ชมนะ ผมจะใช้แค่4ตัวนี้เท่านั้นนะ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ10บนชน3สูตรชนกันที่0 1 3 4นะ ก็ ถือว่าเดินดีทั้ง3สูตรนะท่านผู้ชมนะสูตรนี้นะเดินดีทั้ง3สูตร17งวดยังไม่หลุด ก็มั่นใจว่า น่าจะมาขอให้มาด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดู10บนขั้นดับ10บนขั้นเทพแล้วก็ดับ10บนอีกหลายสูตรนะ ก็ว่าจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่2งวดติดแล้วนะที่ผมวิเคราะห์คู่หรือคี่สำหรับหลัก10นะเพียงแต่ว่ามันเราจับตัวไม่ถูกแค่นั้นเองท่านผู้ชม งวดก่อนหน้าผมก็เน้นไปที่เลขคี่ก็มาคี่นะ แล้วก็ งวดที่ผ่านมาผมก็เน้นไปที่เลขคู่ ก็ มาคู่ นะก็ โทษทีงวดก่อนหน้านี่ ไม่แน่ใจว่าผมเน้นไปที่เลขคู่หรือเลขคี่แต่ว่างวดล่าสุดนะผมเน้นไปที่ เลขคู่นะแต่ผมเน้นไปที่0ท่านผู้ชมนะก็ ถือว่าผ่านงวดนี้เรามาดูกันนะครับหลังจากผมเอาดับ10บนขั้นเทพแล้วก็ดับ10บนมาลงแล้วเราจะรู้ว่างวดนี้จะหลัก10บนเราจะเด่นเลขไหนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น เด่น10บนชน3สูตรนะท่านผู้ชมเก็บเป็นข้อมูลก่อนนะครับก็เอาไว้ประกอบสูตรอื่นๆที่ท่านมีนะครับแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะผมจะจับชนอีกครั้งหนึ่งก็ วันที่สรุปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ